วันนี้ผมจะมาขายตากล้องให้ทุกคนได้ฟังว่าปัจจุบันกับอดีตเป็นยังไงนะครับผมจักรแล้จักรแล้เรื่องจริงไหม
จริง
ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า
วันนี้ผมจะมาขายตากล้องให้ทุกคนได้ฟังว่าปัจจุบันกับอดีตเป็นยังไงนะครับผมผมให้พี่บินก่อนคนแรกเลย
วันแรก มาโคตรหล่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กจะไม่รู้ภู ภูแง่หน้ามาดิ ภูไอ้ภู
มหัศจรรย์กัญชา เกิดมาเพิ่งรู้ความจริง
เนี่ยหน้าเอาตัวหน้าจริง อันนี้คือคนตัดต่อแล้วก็ตากล้องอันนี้ชื่อน้องภูหรือภูริพัฒน์จัดให้นะครับอยู่ภูเก็ตอ่ะอันนี้กูบอกเลยนะอันนี้คือหน้าตาของเขาอ่ะโอเคมามามาฟังกันเรื่องที่ จดจำ
อ่า
อดีตกับปัจจุบันอดีตเป็นยังไงอดีตเป็นยังไงมาแรกๆ
ใช่ อดีต บอกเลยกูดูละ แม่งโครงหน้าแม่งหล่อ
อืม
ถ้ามันขาวนี่คือแบบ โอ้โห ดาราได้เลยอะ
อืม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 
แล้วแบบ
อืม
บอกเลยว่าอาบน้ำเช้าแล้วก็ตอนเย็น
อืม อืม อืม
พอกูจะไปแบบออกไปข้างนอกกูเดินผ่านห้องน้ำเฮ้ยแม่งโคตรหอมเลย
อืม
สเปรย์กลิ่นช็อกโกแลต
เจ็ดเค
ทุกวัน
อืม
ใช่
ปัจจุบัน
ปัจจุบันดูเอา
ปัจจุบันเป็นยังไงบินขอตรงๆ
ปัจจุบันแค่เดินผ่านห้องกูก็ไม่อยากเข้า
หมาหมาเข้าหมาวิ่งออกอ่ะ
หมาเข้าไปแล้วนะ
หมาเดินเข้าหมาแบบเดินออกมา อย่างเงี้ย
อ่าใช่ ไอ้ไบร์ทอะทำ
ไอ้ไบร์ททำไงนะเข้าไปในห้อง
จริง มันเข้าไปดม อย่างเงี้ย
เออ
กูกูหัวเราะอะตอนมันไม่อยู่ด้วย กูหัวเราะจริงๆอันนี้เรื่องจริงที่เอามาพูดกัน
เออ เออ ประเด็นน่ะ ที่ผมจะพูดนะเว้ย มันเป็นคนที่ จะบอกว่าชอบถ่ายคลิป ชอบถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็จะชอบแบบว่า ทุกคนครับ ทุกคนว่าผมเป็นยังไง คือแบบ กูไม่รู้ปากเป็นอะไรอะแต่แบบว่ามันชอบถ่ายคลิปแล้วชอบทำปากแบบไปดูใน TikTok มันนะฝากติดตามด้วยแล้วกันแต่ว่าเมื่อก่อนนะเป็นคนที่แบบว่า โห ขยันมากไอ้เหี้ยเข้ามาแบบเจ็ดโมงเช้าพี่เปิดห้องยังอ่ะพี่เปิดห้องยังผมจะไปตัดต่อ ปัจจุบันตากล้องของผมเที่ยงเที่ยงเที่ยง เข้ามาตัดต่อบ่ายสาม มึงสุดไป คิดเอาเองแล้วตัวนะเมื่อก่อนนะ ทาครีมใส่จักรแล้แบบหอมปัจจุบัน ขนาดมันจับกล้องจับโทรศัพท์ผมต้องเอาโทรศัพท์ไปล้างอ่ะ นี่คือเรื่องจริงถามดิเรื่องจริงไหมเรื่องจริงไหม
พี่ไม่เหลือแล้วผมอะ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้า
แล้ว เห็นหน้าอย่างนี้นะบิน ไอ้เชี่ยบ้าผู้หญิง
ใช่
โอ้โหอีน้องนั่นก็สวยอีนี้น้องก็สวยอะไรชื่ออะไรนะ
วิวี่ วิวี่
อะไรเดี๋ยวพี่ตัดออกนะ
มึงตัดออกจากเต็มเหลือครึ่งเดียว อันนั้นอ่ะคลิปนี้
โอ้ยถ้าเขารู้เลยชิบหาย
<laughs> วีวีกูจำได้ละ
เอามึงพูดอีก
อ่า งั้นนะก่อนนะเห็นสภาพนะมาน้ำหนักเจ็ดสิบบอกเลยพี่ ยังไงเนี่ยผมก็ไม่มีทางอ้วนปัจจุบันน้ำหนักเท่าไหร่
แปดสิบแปด
แปดสิบสาม
ไม่ใช่แปดสิบแปด
แปดสาม
แปดสิบแปดแปดสิบแปด
มึงมาทำทรงแอคทำไมวะ
It's the motherfucking Eagle Double G.
แล้วประเด็นนะมันบอกว่าพี่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนหรอกพี่กินเท่าไหร่ก็ไม่ไม่ไม่อ้วนหรอกผมหอมมาอยู่ได้เดือนเดียวขึ้นไปขึ้นไปเจ็ดสิบห้า เกือบเจ็ดสิบแปดอ่ะ เดือนเดียว
ไอ้นี่มันเป็นอะไรกันเนี่ยมาขายผมเหรอ พวกคุณจะมาขายผมทำไม
ปัจจุบันแม่งน้ำหนักแปดสิบสาม
อ่า
เท่าเกือบเท่ากู
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดเลยเหรอ
แปด
ไอ้ภูมึงหนาเตอร์ตอนเนี้ย
แล้วนี่พี่มีอะไรจะช่วยวะ
อะไร
ทดสอบน้ำหอมในตัวไหนนี่เป็นยังไง
เรื่องให้ปลายหนึ่ง
จักรแล้จักรแล้เรื่องจริงไหม
จริง
ไอ้นนท์ พี่บอกเองหลายครั้ง
ปัจจุบันนี้หอมยัง
หอมแล้วหอมแล้ว
ไม่เชื่อ
ไม่เหม็น
ไม่เชื่อเหม็นอยู่
อย่า อย่า
นิดนึงนิดนึงนิดนึงนะ test test ให้ให้เขาดูไอ้นนท์
อ่ะเทสอ่ะขอดู
test นิดนึง
ฆ่าฉันให้ตายดีกว่าใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า
ผมล้างหน้าด้วย
อีกอย่างหนึ่ง
อ่า
อีกอย่างหนึ่ง
เออ
ใครที่จะเป็น
แฟนเป็น
สักขีพยานได้
อะไรนะ
ให้พี่บอยสักขีพยาน
สักขีพยานพี่วอยยังไง
ที่ว่าวันนั้นที่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบินเดี๋ยวเพิ่งนะ ภู พี่วอยมาใหม่พี่วอยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเองเลย
อ่า
พี่วอยเข้าห้องไอ้ภูครั้งแรกเป็นไง
แต่พี่พูดจริงเหรอ
<laughs> เอามาขนาดนี้แล้วว่ะ
จริงเหรอ
เออ
เข้าไปครั้งแรกใช่ไหม
เอออย่าสะกิดดิเฮียมึงสะกิดทำไมอ่ะ เป็นยังไงพี่เป็นยังไง
พี่ถามจริงๆพี่นึกว่าตู้ขยะ
อ่า
It's the motherfucking Eagle Double G.
คือแบบเข้าไปปั๊บไม่ทันได้เดินเข้าห้อง
กลิ่น
เดินไม่ใช่ก้าวเดียวจริงๆก้าวเดียวจริงๆพอก้าวเดียวไปปั๊บพี่ตอนแรกคือแบบพี่ขึ้นไปครั้งแรกนะครั้งครั้งแรกที่พี่เคยขึ้นตึกเนี่ยพี่จะขึ้นไปหาพี่บิน
ตีออกมา เออ เออ เออ
แล้วพี่นึกว่าห้องนี้ห้องใครพี่เดินเข้าปั๊บ อุ๊บ
มันขนาดนี้เลยเหรือวะคำนี้จะต้องมาในหัวเชื่อผม
พี่พี่บอกว่า
เอ้ยอย่าเดินไปไหน
ไปดับห้องเหรอ
เดี๋ยวมาก่อนโอ้เขาไม่ได้ขึ้นไปดมหรอก
พี่ล้างหน้าเสร็จยังเหม็นอยู่เลยอ่ะ
โอ้ เหี้ย เฮ้ยไอ้นนท์บอกเขาไปดิที่ไม่ขึ้นไปข้างบนเพราะอะไร
เหม็น
อันนี้
จบแล้วแต่ทำงาน
อันนี้มาขายกูไม่ได้มามาขายน้องเพราะอะไรนะ
อ่า
อยากให้มันปรับตัวเพราะตอนเนี้ยมันกำลังจะหล่อแล้ว
ภาษาใต้กำลัง
ใช่
ต้องบอกว่าตอนนี้มันกำลังจะหล่อแล้ว
มึงบอกเลยมึงกูบอกเลยว่าสีผิวนี้
อืม
ตอนนี้
อืม
ซื้อขัดผิวมา
ซื้อที่ขัดผิวมาด้วย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งรักนวลสวีวันว่ะเฮ้ยมันเริ่มขาวขึ้นนี่ว่ะ
ใช่หน้าขาว
ไอ้เย็ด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 เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยกำลังจะกำลังจะหล่อแล้ว
แต่ว่าจะมีภาษา
กินคอลลาเจนโคตรเยอะ
กินคอลลาเจนด้วย
ซื้อคอลลาเจนมาเป็นสิบกระปุกอ่ะ
เย็ดเคเป็นไงไอ้เหี้ยอยากรออยากอยากรอกำลังกำลังมีแผนอะไรนะดัดฟันยี่เขี้ยวดิยี่เขี้ยวดิ
มันเหลืองเตื้อ
ฟันหลอฟันหลอ
มึงอย่าดังนี่ อะไร พูดไง
ไอเอาฟันเอาฟันที่หล่อเลยมีกี่ซี่ละถอนไป
สองอันนี้สองไปสองครับ
ถอนถอนไปสองข้างข้างไหนไหมขวาอย่างเดียวเลยเหรอ
ข้างนี้ผมอย่างเดียวเลย
ไหนไหนขอดูข้างล่างนี่ อ๋อถอนเพิ่งถอนไปเมื่อวันนี้ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยพี่ระวังกลิ่นเข้ากล้องนะ
อ๋อ
โอ้ พี่พี่พี่เริ่มเวียนหัวแล้ว
อ่าได้ มาตามอ่ะ
โอ้ อะไรเนี่ยผมโคตรชอบ
ไม่ บิน
ภาษาใต้ขอเสนอคำว่าหมินชงครับ
เฮ้ยแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะถ้ามันดูแลตัวเองอ่ะมันก็ดูดีคนหนึ่งเลยนะเว้ย
อ่า หล่อหล่อ
เออ
หล่อหน้าตาหล่อ
รอรอแต่ประเด็นคือมันซกมุก เชี่ย น้ำไม่อาบ
ใช่
ซ่าเอ้ยเสื้อผ้าไม่ซัก
เฮ้ยพี่ถามจริงไอ้เป็นสัปเหร่อ
ไอ้แป้งต้องซักให้ เออ
เฮ้ย สัปเหร่อสัปเหร่อเขาไม่อาบน้ำ
โอ้ นี่หนักกว่า
เอ้า หนักกว่าตัวไปเลย
เฮ้ยแต่ปัจจุบันเนี้ย เดี๋ยวมันก็จะพัฒนาเองตั้งแต่คลิปนี้ลงไปเนี่ยผมรับประกันได้เลยสาวๆในที่เข้ามานะรับประกันได้เลยแมสสิบชั้น
โอ้ หนักกว่าเดิม
ไม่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 หนักกันเลยเพราะว่าผมว่าผมว่าผมว่าน้องมันต้องดีขึ้น
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว นึกออกแล้วช่วงนี้ฟิตเนสทุกวันช่วงเย็นจำได้เปล่านิ่งๆโอ้
เยส เป็นไง เออ
แล้วก็เห็นเห็นผ้าม่านที่อยู่ตรงตรงห้องไหม
เออ เออ
พี่ว่าเฮ้ยทำไมต้องปิดผ้าม่านป่านนี้ใช่ไหม
เออ
พอเดินออกไปปั๊บ เราก็เองเนาะส่องกระจก
เย็ดเช่ไอ้เหี้ยส่องกระจกด้วย ไอ้เหี้ย ส่องกระจกเนี่ยนะ โอเค ไม่แต่ว่าน้องน้องมันมาอยู่กับเรานานแล้วนะบางคนก็เราไม่ได้แนะนำตอนน้องมันมาอยู่ใหม่ๆเนาะเพราะตอนแรกน้องมันไม่ค่อยกล้าออกกล้องด้วยแหละแต่หลังๆมานี้น้องมันเป็นคนถ่ายคลิปให้แล้วก็คิดคอนเทนต์ด้วยเพราะผมกำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการตกเบ็ดอ่าเพราะเราตกตกเบ็ดไม่เป็นเราไม่เคยมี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 ความรู้เกี่ยวกับตั้งแต่เด็กเนาะว่าทำเบ็ดมัดเบ็ดอะไรยังไงผมก็เลยทิ้งให้ช่วงเนี้ยน้องภูเนี่ยเป็นคนทั้งตัดต่อทั้งถ่ายแล้วก็ทั้งลงคลิปทุกอย่างเลยตอนนี้คือน้องภูเป็นเป็นคนเป็นคนจัดการคนเดียวแต่เสียอยู่อย่างเดียวตอนนี้คือมันอยากรอ
ใช่ ใช่
อยากรอไม่เท่าไหร่นะ แต่มันเหม็น
แถมไม่พอ
โอ้
โอ้ยเยอะ
แถมไม่พอตอนนี้สดด้วยนะครับสด
อ่าโสดด้วยไม่ไม่แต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 ่ความเหม็นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมันจะพัฒนาเพราะว่าตอนเนี้ยสำอางมากขี้อ่ะ
ไม่ใช่
พาไปเด็ดแดดไม่สู้นะเว้ย
ไม่ใช่เพราะตอนนี้โสดไงยังไม่มีสาวๆให้จับจอง
สดใช
อ๋อแต่พอ่มีเมียล่ะเหมือนเดิม
เพราะว่าพอเพราะว่ารู้ว่าเริ่มคุยกับสาวๆหรือว่าสาวๆเข้ามาอะไรแบบเนี้ยโอ้โหทีเนี้ยพี่ปูจะเปลี่ยนไป
อ๋อ อ่า อ่าพี่บูจะเปลี่ยนไป
จะกลายเป็นว่าพี่ปูอุ๊ยเดินไปไหนก็หอม
หอมอ่า
ช็อกโกแลตจะกลับมา
ผมรอวันนั้นว่ะ ผมรอวันที่มันหอมหอมอ่ะไม่ใช่แบบว่าพกผ้ามาสักผืนนึงแล้วแบบเหม็นกว่าผ้าเช็ดตีนอ่ะ
แต่ตอนนี้เป็นพี่สองไปก่อน
อ่าพี่ชองไปก่อนอ่าพี่ชองไปก่อนอ่ายอมนะ
ไหวเหรอ
อ่า
ไอ้ปิดกล้องปิดกล้องครับปิดกล้องเลิกเลิกเลิกเชื่อผม
อ่าก็ถือว่าได้รู้จักน้องอีกคนนึงแล้วกันเนาะอ่าเป็นภูนะครับผมน้องภูน้องภูนะครับผมก็เป็นคนตัดต่อทั้งเป็นคนตากล้องด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นผัวเป็นเมียกันเนี่ย
ใช่
ผมไม่มีอะไรให้เผาใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวมึงเจอ
อ๋ออย่าเจออย่าเจอพี่ พี่พร้อมเสมอ พี่พร้อมเสมอ
เดี๋ยว
กูเล่นในทุกคลิปอ่ะเอาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจอของเราของเรามันต้องมี
มหัศจรรย์กัน
เชี่ยเด็กๆถามเต็มเลยพี่พี่เมลสรุปพี่นนท์เขามาวันชาจริงป่ะเอาดูตาเอง
ไม่จริงครับ
ไม่จริงครับ
เอ้าไปทำอะไรมาอาบน้ำเหรอ
ซื้อสครับซื้อ
เดี๋ยวจะ
ซื้อกีมาผิดเป็นนะครับ
เดี๋ยวจะอาบน้ำเหรอ
หรอ
ฮะ
อาบน้ำเหรอ
พี่อ่ะเปล่า
อ่า ก็ก็ฝากฝากน้องชายด้วยละกันนะครับผมทำที่ตรง TikTok ก็ติดตามน้องชายผมด้วยละกันนะครับถึงแม้ช่วงนี้มันจะเป็นอะไรนะเป็นอะไรเป็นพี่ฉอง
พี่จ่อง
พี่ฉองนะครับ อ่าถือว่าเช็คจัดนะ
ไม่ไม่ไม่
ได้นะ
คลิปดังด้วย
คลิปดังด้วย
ดังด้วย
เย้เดี๋ยวสุดว่ะ
ใน TikTok ช่องบูลลี่
ใช่หรอทำอะไรอ่ะ
ใช่
เชี่ย
โอ้โหเฮีย จะอ้วกแตกไอ้สัตว์เอ้ย เฮียกินไปหาคนดูปะเนี่ย เกินไปว่ะ โอ้ยเฮียเหม็นจริง ไอ้พวก
เดี๋ยวอยู่ด้วยกันก่อน
มึงหวานจังวะ เชี่ยเหม็นจริงอ่ะ มันเหม็นเฮ้ยมันเหม็นจริงอ่ะ
แบบนี้เลย
เฮ้ย แต่พี่เชื่อได้พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่จักรแลเหม็น โคโลนกับอะไรพวกนั้นอะ เชื่อได้ยังไงก็วันหนึ่งรอรอวันที่มันหอมนะรอวันที่มันหอมรอวันที่มันหอม
ถามจริงโคโลเราอยู่ปะ
อยู่อยู่อยู่
เอาอยู่เหรอ
มันก็ไม่
หัวหอนสาวๆหันเลย หัวสาวๆเนี่ย ไม่หายไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก็หล่อแล้วดัดฟันแล้วเดี๋ยวดัดฟันละเดี๋ยวดัดฟันละโอเคฝากน้องผมด้วยแล้วกันนะครับน้องภูนะครับผมก็ทุกวันนี้เป็นคนตัดต่อนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้มันด้วยแล้วกันช่วงแรกมาตัดต่อแม่งคนด่ายับเลยเฮียแต่ว่าหลังๆมาน้องก็ตัดดีเพราะว่าก็พยายาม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 ปรับปรุงเรื่อยๆนะครับผมมันมาจากมันตัดอะไรไม่เป็นเลยนะทุกคนแล้วก็ผมก็พยายามป้อนข้อมูลไปเรื่อยๆจนน้องมันเริ่มตัดดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แต่ว่ามันน้องมันก็เครียดนะเวลาบางคนแบบเม้นอะไรแบบว่าที่มันไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าตาแบบอย่างอย่างเช่นมันตัดดีแล้วไปบอกว่ามันตัดไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนที่จะลงคลิปอะผมจะเป็นคนตรวจอืม
นี่นี่นี่เขาซื้อเขาขัดจะหมดแล้วนะครับ
โอ้โหยัดเข้แม่งเล่นขัดผิวเลยว่ะของจริงว่ะมึงอยากขาวขนาดนั้นเลยวะ สุดว่ะเออแต่ก็เริ่มขาวขึ้น
ไหนไหนต้อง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 พิสูจน์ภายในก่อนแป๊บแป๊บเฮ้ยไม่ใช่เปิดเสื้อนี่อยากเห็นเสื้อแบบเอาตัวขาวๆอะไรแบบเนี้ย
เริ่มขาวขึ้นเริ่มขาวขึ้น ไอ้ภู ไอ้ภู ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรมึงเนี่ย
เอาไปคลิปอีกคลิปเดียวผมมาแล้ว
โอ้ยกูปิดละไม่ไหวมึงนะมึงเล่นจกซะอย่างเงี้ย โอ้ อะไร โอ้ พี่หมาย โอ้ เมนเตอร์ โอ้ ไอ้เหี้ยเหม็นจริงเหม็นจริง ไอ้เหี้ย บิน เหม็น
บอกแล้วจริงไม่ใช่การแสดง
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet. Another cup of coffee and me, that's what I need.